ปลูกต้นไม้
มาสวนอีกแล้วพี่น้อง
ปึ๊บ อืม
มานั่งเล่นอยู่สวนอีกแล้วพี่น้องคะ พากันมาสวนยางอีกแล้ว มาทำไม ว่าง <laughs> ใช่ไหมป๋า ว่างค่ะ เป็นคนว่างงาน <laughs> เป็นคนว่างงานไม่มีงานทำค่ะ ก็เลยมาทำงานของตัวเองในสวนนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าสามีเกษียณงานแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่จ้างแล้วนะคะ ก็เลยพากันมาสวน มาทำไม มาตัดหญ้า แม่นบ่เฒ่า เมื่อยบ่
เหนื่อยแล้วเหนื่อยก็ ไม่เป็นไรเราชอบเนี่ยทำในสิ่งที่เราชอบ ชอบทำ
แล้วทำไมต้องมาปลูกต้นยางนาแซมต้นยางอีก ทำไมไม่เอาไว้แต่ต้นยางไว้กรีด เอาแต่ยางอย่างเดียว ทำไมต้องมาปลูกยางนาอีก บ่ค้านบ่ เพื่อ
ก็
หยัง
เราก็อยากให้มันมีต้นไม้หลากหลายอะนะ
คุยกันพี่น้อง
เพราะว่า ยางเราก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าพื้นที่มันว่างๆก็เลย เอาต้นไม้อื่นมาปลูกบ้างก็มองเห็นยางนาแหละ วัตถุประสงค์ยางนาก็ มีอยู่สองสามเรื่องนะ เรื่องแรกก็คือเราอยากปลูกให้มัน มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆเป็นป่า
เห็นคนอื่นเขาก็ปลูกหลายเนาะบ้านเราเนาะ
มันจะได้
แถวบ้านพี่อนงเขาก็ปลูกต้นยางนาเยอะนะคะ บางคนปลูกเป็น10ไร่20ไร่เลยนะคะ ทุกคน
สีเขียวเนี่ยมันทำให้สายตาเราเวลาเรามองไปมันสดชื่นอะนะมันทำให้สายตาได้ผ่อนคลาย
ให้ผ่อนคลายสายตาเพราะว่าพวกเราทุกวันนี้ไม่ว่าแต่เด็กหรือว่าคนแก่คนชราก็เล่นโทรศัพท์
เออ ขนาดตอนทำงานอยู่ตอนทำงานบริษัทอยู่แต่ก่อนเนี่ย มันใช้สายตาเยอะเนาะ มันเราจะมีมุมพักผ่อนให้
แม่น
น้องๆหรือว่าให้เราเองไปนั่งดูพื้นที่สีเขียวเลย
ตามโรงงานก็มีสวนหย่อมเนาะนิดๆหน่อยๆ
เพราะว่า สายตาเราจะได้พักผ่อนแล้วมันมีความ
เกษียณงาน
ชุ่มชื้น
จากบริษัทนะคะ ทุกคนบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
นี่
คือ ก็เลยมาอยู่บ้าน
วัตถุประสงค์ก็คือนั่นแหละก็คืออยากให้มีพื้นที่สีเขียวให้มันเกิดความชุ่มชื้นร่มเย็นนั่นแหละ อันที่สองก็ อ๋อเขาเรียกอะไรนะ ท้องถิ่นเรา
เอาไว้ถ้ากินเห็ด <laughs> เขาเจ้าปลูกไว้ถ้ากินเห็ดนำ
เห็ด เห็นเขา บอกว่ามีเห็ดมันขึ้นแล้วก็เห็ดละโงกก็อยากนั่นแหละวัตถุประสงค์เผื่อมีเห็ดละโงกได้กิน
มีคนเขาเจ้าได้เห็ดละโงกเห็ดเผาะเขาเจ้าก็เอาเชื้อมาเพาะใส่กะรากต้นยางนานี่แหละพี่น้องเราก็เลยลองเบิ่งเนาะไว้เพื่อลูกเพื่อหลานไว้เพื่อหมู่เรากิน2ปีเขาเจ้าก็ว่าก็ได้กินแล้วพี่น้องเลยลองเบิ่งอะนะ
เออ เอาให้
สองเฒ่าบ่มีแนวเฮ็ดก็มาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆพี่น้อง
ตอนนั้น
ยางก็กรีดได้แล้วนะคะ
ส่วนที่ท้ายก็อันนี้เป็นโครงการระยะยาวหน่อยทำเป็นไม้ยางนาหรือว่าไม้ประดู่ซึ่งมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เนี่ย
ที่สวนพี่นงจะมีไม้ประดู่เยอะเนาะเนาะป๋าเนาะคือมันมีต้นใหญ่ๆพี่น้องพี่นงให้มึง
มัน มันก็
พู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่บ่รู้เนาะน่ะเห็นไหมต้นสูงๆน่ะคือต้นประดู่3ต้นนะคะใหญ่ๆแล้วก็อยู่ในสวนส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นประดู่นะคะโตแล้วน่าจะประมาณหลาย30ปีไปแล้วนะคะพี่น้องคะเพราะว่า
มันเป็นไม้เศรษฐกิจนะเราก็มองไว้ในอนาคตให้ลูกให้หลานแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้นใหญ่มาก
ที่เขาภาษาเขาเรียกคาร์บอนเครดิต
คาร์บอนเครดิตคือ
มันซึ่งมันก็สามารถที่นำเอาไปทำธุรกรรมกับธนาคารได้นะครับเป็นเครดิต
เพราะว่ายุคนี้เนาะแม่นบ่
เครดิตได้เหมือนในนี่นะที่
เป็นคาร์บอนเครดิตคาร์บอนเครดิตคือ
ก็คือการปลูกไม้เศรษฐกิจนี่แหละแล้วเรานำเป็น
คาร์บอนเครดิต
สามารถนำไป
สามารถเอาไปเข้าธนาคารกู้เงินได้แหมพี่น้องภาษาง่ายๆเนาะภาษาพูดง่ายๆก็คือถ้าเรามีต้นไม้เศรษฐกิจเนี่ยเรานับต้น
กู้ธนาคาร
เข้าธนาคารได้นะคะแล้วก็โฉนดเป็นของเราอะไรประมาณนี้เขาเอิ้นว่าอันคาร์บอนเครดิตประมาณนี้เนาะพี่น้องคะก็เลยเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลานซั้นดอกหว่านะคะเพราะว่าตัวเองก็คือมาทำตอนนี้ก็
แล้วมอง
สรุปแล้วก็คือบ่ได้มาหารายได้พี่น้องคะมาหาความสุขใส่ตัวเองนะคะส่ำสองเฒ่า ทำสองเฒ่าพอมีอยู่มีกินอยู่พี่น้องคะแต่ว่าก็คือมาหาความสุขใส่ตัวเองเนาะค่ะหลังวัยเกษียณแล้วพี่น้องคะเนาะเราไม่ได้มาสร้างรายได้นะคะทุกคนค่ะสร้างความสุขให้กับตัวเองเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ มาดูแลสวนมาเมืองโน้นเมืองนี้นะเพื่อพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่ออนาคตของลูกหลานนั่นล่ะหวาแม่นบ่พี่น้องกับอนาคตของประเทศชาติพู้นล่ะแม่นบ่ ให้มีอะไรนะ
อยู่
สีเขียวแหม
พื้นที่สีเขียวโอโซนเนี่ย
เออๆให้โอโซน
ทำให้อากาศร้อน
อันเฮามานี่
ลดโลกร้อนนั่นนะ
พ่อว่าจั่งใดก็เหรอจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นว่าให้เพิ่นรณรงค์แหม
ไม่รู้เห็นในข่าวนะไม่ได้จริงเปล่าเพราะว่า
เออ
จังหวัดกาฬสินธุ์เขาจะรณรงค์เรื่องปลูกไม้กี่ล้านต้นก็ไม่รู้นะ
หลายล้านต้นมื้อนั้นพี่อนงค์ไปซื้ออยู่ในงานของ
ไม่รู้
มหาลัยหยังเหรอ
มหาลัยกาฬสินธุ์มหาลัยกาฬสินธุ์นั่น
ราชภัฏเนาะ มหาลัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องพี่อนงค์ไปซื้อต้นยางนามาอันเมืองข่าวเนาะแต่ว่าจักสิจริงส่ำใดเนาะพี่อนงค์อะนี่คือเมืองข่าวแบบภาพเผินเนาะพี่น้องคะเพิ่นว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เพิ่นสิปลูก ต้นไม้หลายล้านต้นแหมพี่น้องคะเนาะแม่นบ่
ก็น่าจะ เนาะเลียนแบบจากกรุงเทพนะมั้งกรุงเทพเขาก็ปลูกต้นไม้ล้านต้นอะไร
เนาะ นั่นแหละทำให้เป็นโอโซนให้มีบรรยากาศบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะพี่น้องคะเนาะก็เลยมาคุยกันออกว่าเอ้าเฮามาเฮ็ดหยังนี่แหมมานั่งเฮ็ดหยังมาปลูกต้นไม้เฮ็ดหยังทั้งๆทำไมนั้นไม่นอนอยู่บ้านไม่ทำงานอยู่บ้านพี่น้อง
ของปตท.
เนาะแต่ก่อนเราก็เคยทำงานโรงงานแม่นบ่ เราเคยทำงานบริษัททำงานโรงงานมาเนาะ เฮาเมื่อยๆเด้พี่น้องทุกคนความหวังของพวกเราคือ
คนเรา จริงๆรายได้ เขาเรียกอะไรการสร้างรายได้คนเรามันไม่ได้มองแค่เรื่องเงินอย่างเดียว
อืม อืม
ความสุขก็ถือว่ารายได้ก็คือสิ่งอะไรก็ได้ที่เข้ามาหาตัวเรา
อืม
การทำงานที่เราชอบก็ถือว่าเป็น รายได้ เข้ากับชีวิตเราเหมือนกัน
รายได้ของชีวิตเนาะ
สร้างความสุขให้ชีวิตสร้าง ความแข็งแรงให้กับร่างกายก็ถือว่ารายได้หมดแหละ
อืม
คำว่ารายได้ถ้าไม่ได้ตีเรื่องเงินอย่างเดียวนะ
เราไม่ตีเป็นมูลค่าเนาะ
บางคนอาจจะมองว่ารายได้คือเงินแต่สำหรับเรามองว่า
คุยกันคุยกันนี่คนคุยคนหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง
รายได้ มันก็คือสิ่งอะไรก็ได้ที่ทำให้เกิดประโยชน์กับ
สองเฒ่านั่งคุยกัน
ชีวิตหรือร่างกายเราอะเพราะฉะนั้นเงินก็โอเคละส่วนหนึ่ง ความสุข ความร่างกายแรงร่างกายอะไรพวกเนี้ย มันก็ส่วนเป็นสิ่งที่นี่ก็เป็นหารายได้เหมือนกัน หารายได้ความสุข
ใช่
ให้กับตัวเอง
สิ่งที่คนอยากได้ตอนนี้นะคะ หรือว่าดีที่สุดเลยคือความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนั่นเองนะคะ ทุกคน
พอเราได้ความสุขได้อากาศได้แข็งแรง
เนาะ
ไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่มาหาเรา
เรื่องเงินทองมันก็พอมีแค่พอซื้ออยู่ซื้อกินนะคะพี่น้องคะบ่ต้องไปรับจมรับจ้างมากมายเราก็มีอยู่ในสวนเราอยู่แล้วก็เอิ้นว่าหยังเกาะธนาคารของครอบครัวนะคะ
เราก็ได้
คือมีสวนยางอยู่แล้วพี่น้อง คือ 2-3 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งเราก็ขายได้แล้วจั่งซี้แหมพี่น้องคะมันก็อยู่ได้นั่งนาเราก็มีข้าวอยู่เล้าก็มีเดะพี่น้องแม่นบ่เออ
อยู่ได้ตามอัตภาพของเราแหละ
ก็อยู่ได้ตามอัตภาพไม่ได้
โครงสร้างของแข็งแรง
รวยมหาศาลอะไรประมาณนี้เนาะเราอยู่ด้วยแบบวิถีอีสานบ้านเราล่ะค่ะพี่น้องคะเนาะไผอยู่ได้ก็อยู่เดะแม่นบ่พี่น้อง กับข้าวอาหารตามฤดูกาลก็มีเนาะพี่น้อง ฤดูหน้าฝนก็อิหยังเฒ่าหน่อไม้ เห็ด ผัก ผักลางอ่างหญ้าก็หลายพี่น้อง หลัก10 บาท20 บาทยังมีขายนะคะ พี่น้องคะเราสามารถอยู่ได้เนาะ แต่บอกเลยว่าสุขภาพ10 บาท20 บาทหาซื้อไม่ได้นะคะเราต้องออกมาซุมื้อมาสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่นำไร่นำนาเราพี่น้องคะทำเฮ็ดหยังออกกำลังกายบ่เฒ่าให้ได้เหงื่อเนาะ
ในการกายที่ออกกำลังกาย
ให้ได้เหงื่อ ให้ได้เหงื่อ
การทำอะไรที่เราทำชอบแล้ว
อีกอันหนึ่งพี่น้องพี่นงว่าได้ความเข้าใจกันและกันด้วย ว่าเราเฮ็ดงานเมื่อยส่ำใดพี่น้องคะมีความรู้สึกดีๆต่อกันด้วยนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ลองพาครอบครัวมาทำสวนทำไร่เบิ่งว่าเราสิรู้ความลำบากรู้ใจกันมากขึ้นด้วยนะคะ อย่าลืมอย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาคุยกันคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะบ่มีอิหยังมากมาย มาสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะแล้วก็มาปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อว่าลดโลกร้อนได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ さよなら。